ประวัติส่วนตัว นายเกษม อภินันทกุล เกิดวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ปัจจุบันอายุ แปดสิบเอ็ด ปี ประวัติการศึกษา อาจารย์เกษม อภินันทกุล จบการศึกษาปริญญาตรี เกียรตินิยมอันดับสอง จากภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า และได้รับการอบรมในหลักสูตรพิเศษทางด้านวิศวกรรมปรับอากาศที่ Carrier Training Center ของบริษัท Carrier จำกัด ณ เมืองซีราคิว มลรัฐนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ประวัติการทำงานและผลงาน เมื่อจบการศึกษา ท่านอาจารย์เกษมได้รับราชการเป็นอาจารย์โรงเรียนทหารช่าง จังหวัดราชบุรี อยู่นานหนึ่งปีครึ่ง จากนั้นก็ได้เข้ารับราชการเป็นอาจารย์ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอยู่นานสองปี และได้ลาออกไปทำงานเป็นวิศวกรให้แก่หน่วยงานสหรัฐอเมริกาชื่อ โอ ไอ ซี ซี Thailand ที่กรุงเทพนานสิบปี โดยท่านอาจารย์เกษมทำงานเป็นวิศวกรออกแบบงานทางด้านวิศวกรรม และต่อมาได้ทำงานเป็นวิศวกรควบคุมโครงการทางด้านวิศวกรรมเครื่องกลที่บริษัทชิโนไทยจำกัดนานหนึ่งปี ต่อจากนั้นท่านอาจารย์เกษมได้ทำงานอยู่ที่บริษัทบีกริมจำกัด ผู้แทนจำหน่ายเครื่องปรับอากาศแคเรีย ในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายฝึกอบรมอยู่นาน สิบเก้า ปี จากนั้นได้เข้าทำงานเป็นวิศวกรเครื่องกลที่บริษัท ซีเทค และบริษัท Dynamic Engineering Consultant นาน ยี่สิบสอง ปี จนลาออกและเกษียณอายุเพื่อพักผ่อน อาจารย์เกษมอภินันทกุล อยู่ในวงการวิศวกรรมปรับอากาศมานานกว่า ห้าสิบ ปี ถือเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในทางความรู้วิศวกรรมปรับอากาศที่ดีมาก และมีบุคลิกที่อบอ้อมอารีต่อบุคลากรในวงการวิศวกรรมปรับอากาศ ท่านมีความรอบรู้และเชี่ยวชาญทางด้านวิศวกรรมปรับอากาศที่ดีมาก ท่านจะมีทั้งเอกสารและการให้คำแนะนำความรู้ต่างๆ เมื่อคนในวงการวิศวกรรมปรับอากาศมีปัญหา ท่านจะตอบคำถามได้อย่างชัดเจน ทำให้ทุกคนรัก และนับถือว่าท่านเป็นกูรูในวงการวิศวกรรมปรับอากาศ ท่านอาจารย์เกษมนั้นได้ทำงานให้แก่ภาครัฐและเอกชนต่างๆมากมาย เช่น กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย สมาคมวิศวกรรมปรับอากาศแห่งประเทศไทย และสภาวิศวกรเป็นต้น ท่านได้อุทิศตนในการทำงานอย่างเต็มที่ เป็นที่ประจักษ์แจ้งแก่ทุกคนที่รู้จักท่านดี ผลงานที่ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมอาทิเช่น อนุกรรมการจัดทำหลักสูตรช่างปรับอากาศ กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงมหาดไทย และกระทรวงแรงงาน ผู้ทรงคุณวุฒิ กว หนึ่งหนึ่งห้า สำนักงานมาตรฐาน กระทรวงอุตสาหกรรม วิทยากรและกรรมการสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผลงานที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสมาคมวิศวกรรมปรับอากาศแห่งประเทศไทย อาทิเช่น ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นกรรมการที่ปรึกษาสมาคมวิศวกรรมปรับอากาศแห่งประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ให้คำปรึกษาและช่วยงานชมรมวิศวกรรมปรับอากาศแห่งประเทศไทย เขียนบทความชุดบทความวิชาการของสมาคมวิศวกรรมปรับอากาศแห่งประเทศไทย รางวัล ท่านได้รับรางวัลวิศวกร วสท ดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทางด้านวิศวกรรมเครื่องกล จากวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย ในวาระครบรอบ หกสิบ ปีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปัจจุบันนี้ท่านยังทำงานให้แก่สภาวิศวกร เป็นที่ปรึกษาให้แก่สมาคมวิศวกรรมปรับอากาศ อาจารย์เกษมอภินันทกุล ถือว่าท่านเป็นทรัพยากรบุคคลที่ทรงคุณค่า และมีพระคุณต่อวงการวิศวกรรมปรับอากาศ ตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันนี้ เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติประวัติ คณะกรรมการคัดเลือกวิศวกร และบุคลากรปรับอากาศดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สมาคมวิศวกรรมปรับอากาศแห่งประเทศไทย จึงมีมติเป็นเอกฉันท์ ยกย่องให้ท่านอาจารย์เกษม อภินันทกุล เป็นผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมกับรางวัล วิศวกรปรับอากาศดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก